สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เพ็ญโสวิภาสารพัดเรื่องเล่าในรายการเกร็ดเก่าเล่าธรรมนะคะ คลิปชุดนี้นับว่าเป็นตอนพิเศษสุดที่จะได้นำเสนอ เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆค่ะ สุดปลื้มใจและสุดอึ้งที่มีโอกาสได้ไปค้นพบหน่อเนื้อเชื้อสายในตระกูลศากยวงศ์ของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ในยุคปัจจุบัน หนำซ้ำพระเดชพระคุณท่านยังได้มาเกี่ยวพันกับประเทศไทยถึงขั้นได้รับสัญชาติไทยอีกด้วย น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์หรือดร.อนิลมานธรรมสากิโย ท่านพระอาจารย์ธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์เป็นชาวเนปาลค่ะ เกิดในตระกูลศากยะ ตระกูลเดียวกับพระพุทธเจ้า ทำให้รู้สึกตื่นเต้นและอยากทราบว่า ท่านสืบทอดเชื้อสายมาจากศากยวงศ์สายไหน ซึ่งท่านพระอาจารย์ก็ได้ตอบคำถามจากผู้ที่สนใจว่าอาตมาเคยทำการสืบวงศาคณาญาติ หลักฐานพอทราบได้ว่าน่าจะเป็นสายของพระอานนท์ที่ย้ายไปอยู่ที่กาฐมาณฑุ สมัยพุทธกาล ตามแผนผังพุทธวงศ์จะเห็นว่าพระอานนท์ท่านได้บวชเป็นพระแล้ว เข้าใจว่าท่านพระธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์คงสืบเชื้อสายมาจากเครือญาติของพระอานนท์ เพราะในคลิป YouTube ชุดที่1และชุดที่2 ช่องเพ็ญโสวิภาสารพัดเรื่องเล่าได้นำเสนอตระกูลศากยวงศ์มาจากเผ่าอริยะหรืออารยัน ที่อพยพมาตั้งหลักแหล่งอยู่แถบภูเขาหิมาลัย และได้สร้างกรุงกบิลพัสดุ์ขึ้น ซึ่งเป็นต้นตระกูลศากยวงศ์สืบทอดกันมาจนถึงยุคพระเจ้าวิทูธภะได้ยกทัพไปฆ่าล้างแค้นหวังล้างเผ่าพันธุ์ศากยวงศ์ให้สิ้นซาก จนทำให้กรุงกบิลพัสดุ์กลายเป็นเมืองร้างนับแต่นั้นเป็นต้นมาทำไมพระเจ้าวิทูธภะต้องฆ่าล้างแค้นตระกูลศากยวงศ์ทั้งที่พระเจ้าวิทูธภะก็สืบเชื้อสายมาจากตระกูลนี้ เพียงแต่ต่างกันที่พระมารดาของพระเจ้าวิฑูฑภะมาจากนางทาสีหรือนางทาส ชาวตระกูลศากยวงศ์แห่งกรุงกบิลพัสที่ยึดถือเรื่องสายเลือดมาก จึงดูถูกเหยียดหยามเจ้าชายวิฑูฑภะ เจ้าชายวิฑูฑภะรับไม่ได้ จึงเก็บความแค้นนี้ไว้ พอได้ขึ้นครองราชย์เมืองสาวัตถี แคว้นโกศลแล้ว จึงยกทัพไปฆ่าล้างแค้นตระกูลศากยวงศ์ที่กรุงกบิลพัส เมื่อได้ล้างแค้นแล้ว พระเจ้าวิฑูฑภะได้ยกพลกลับสาวัตถี พอตกค่ำก็พักค่ายริมฝั่งแม่น้ำ ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก ได้พัดเอาทหารไหลไปตามน้ำตายไปจำนวนมาก และพระเจ้าวิฑูฑภะก็ถูกน้ำพัดพาไปจนสิ้นพระชนม์ สาเหตุนี้มาแต่กรรมเก่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ เป็นเพราะบาปกรรมของชาวกบิลพัสที่เคยโปรยยาพิษลงแม่น้ำ ทำให้สัตว์น้ำตายไปจำนวนมาก จึงถูกฆ่าล้างแค้น จากอรรถกถาคาถาธรรมบท ได้กล่าวถึงพระประวัติพระเจ้าวิฑูฑภะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตระกูลศากยะว่า ยังมีผู้ที่ยกเว้นไม่ให้ฆ่า และที่ใช้วิธีหนีพ้นการถูกฆ่าในครั้งนั้นไปได้บ้าง ทำให้เข้าใจได้ว่าศากยวงศ์เหล่านี้ และผู้ที่ไปอยู่เมืองอื่นอยู่ก่อนแล้ว จึงสืบตระกูลศากยวงศ์ต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน ตามที่ท่านพระอาจารย์ธรรมศากยวิสุทธิ์ได้กล่าวไว้ ที่เนปาลยังมีนามสกุลศากยะกระจายอยู่ และนามสกุลอันนี้ต้องเป็นศากยะเปลี่ยนไม่ได้ ที่เปลี่ยนนามสกุลศากยะไม่ได้ทำให้เข้าใจว่าคงเป็นเพราะเพื่อต้องการรักษาเลือดให้บริสุทธิ์ไว้ ให้เหมือนต้นตระกูลที่ไม่ให้แต่งงานกับสายเลือดอื่นนั่นเอง ตามภาพในแผนผังนะคะ นับตั้งแต่เชื้อสายของพระเจ้าโอกากราช ต้นตระกูลศากยวงศ์แล้ว ที่โอรสและธิดาได้จับคู่แต่งงานกันเอง ตั้งแต่เริ่มตั้งกรุงกบิลพัสและตั้งต้นตระกูลศากยวงศ์แล้ว สำหรับเชื้อสายศากยะในปัจจุบัน พระอาจารย์ได้กล่าวว่า เชื้อสายนี้ต้องบวชเณร ต้องแสดงตัวเองเหมือนเจ้าชายในตระกูล เหมือนเจ้าชายสิทธัตถะ ดังนั้นเด็กชายในตระกูลนี้ อายุ 4 หรือ 5 ขวบ ต้องบวชเณร 4 หรือ 5 วัน การบวชเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งของตระกูลศากยะ ผู้ชายทุกคนต้องบวช ต้องออกบิณฑบาต ถ้าไม่ได้บวชถือว่าไม่สมบูรณ์ สำหรับท่านอาจารย์เองก็ได้บวชเป็นสามเณรที่เนปาล บวชอยู่ที่เนปาล 9 เดือน ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารประเทศไทย เกิดจากการที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร เมื่อครั้งเป็นพระศาสนโสภณ ได้เดินทางไปดูงานที่ประเทศเนปาลเป็นครั้งแรก เมื่อปี 2513 ประมุขสงฆ์เนปาลได้ทูลขอจากสมเด็จสองอย่าง คือ ให้ไทยส่งพระธรรมทูตไปเผยแผ่ที่เนปาล และให้พระภิกษุสามเณรเนปาลมาเรียนที่ไทย และพระธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์ก็คือหนึ่งในนั้น สมเด็จพระสังฆราชทรงอุปถัมภ์พระธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์มาตั้งแต่อายุ 14 ปี และทรงสั่งสอนหลักธรรมในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และส่งเสริมให้ท่านเรียนรู้จนกระทั่งเดินทางไปเรียนที่ต่างประเทศ ท่านพระธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์เป็นพระภิกษุเชื้อสายศากยวงศ์รูปแรกที่บรรพชาและอุปสมบทสนองงานสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ตั้งแต่เป็นสามเณร รวมถึงเป็นพระรูปแรกที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานทุนส่วนพระองค์ ส่งเรียนจนจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยในอังกฤษ ท่านพระธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์ได้รับการประทานอุปสมบทจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ในปี 2523 ได้รับฉายาว่า ธรรมสากิโย แปลว่าผู้กล้าในธรรม ได้เป็นสามเณรถวายการปรนนิบัติสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขณะนั้นเป็นสมเด็จพระญาณสังวร พระอาจารย์ธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์ได้ยื่นขอแปลงสัญชาติเป็นไทย และได้รับอนุญาตให้แปลงสัญชาติได้เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2558 พระอาจารย์ธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์เคยเป็นอาจารย์พิเศษประจำอยู่ที่วิทยาลัยศาสนศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยซานตาคลารา รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด สหราชอาณาจักร และมหาวิทยาลัยอื่นๆอีกหลายแห่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองอธิการบดี ด้านวิเทศสัมพันธ์ และพันธกิจสากล มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย และอธิการบดีกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัย พระพุทธศาสนาแห่งโลก ปัจจุบันพระอาจารย์ธรรมศากยวงศ์วิสุทธิ์ รับนิมนต์เป็นอาจารย์พิเศษ สอนพระพุทธศาสนา ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก ที่มหาวิทยาลัยซานตาคลาราสหรัฐอเมริกา มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ประเทศอังกฤษ ท่านได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเรียนการสอนพุทธศาสนาในโลกตะวันตกว่า มหาวิทยาลัยต่างๆ ขาดแคลนบุคลากรที่มีความรู้ในพุทธศาสนา และสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เขาได้ในภาษาที่เขารู้เรื่อง ซึ่งระบบการศึกษาของฝรั่งไม่เอาศรัทธานำ เขาเริ่มจากความสงสัยและความท้าทาย คือมาจากปัญญา และเมื่อศึกษาแล้ว ปฏิบัติตามจึงกลายเป็นความศรัทธาขึ้นเองในตอนท้าย มหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศ ทั้งในสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ต่างเปิดสอนพุทธศาสตร์ศึกษา แทบทุกมหาวิทยาลัยเปิดสอนหมด เพียงแต่บางแห่งอาจอยู่ภายใต้ภาควิชาศาสนศึกษา หรือบางแห่งมีภาควิชาพุทธศาสตร์ศึกษาโดยตรง ล่าสุด ประเทศไทยได้จัดตั้งศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาเถรวาทในมหาวิทยาลัยมิชิแกน สหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในโลกที่มีการจัดตั้งศูนย์ที่เจาะลึกเถรวาท เรียกได้ว่าเป็นความก้าวหน้าในการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาในโลกตะวันตก สาเหตุที่ศาสนาพุทธไปเจริญในต่างประเทศ เพราะเขาไม่ได้เรียนพุทธศาสนาเพื่อไปเป็นพุทธ คือในแง่ของพิธีกรรมยังเป็นศาสนาที่เขาได้นับถือกันอยู่เดิม แต่วิธีคิดที่ใช้วิธีดำเนินชีวิต การปฏิบัติหรือการคิดเป็นแบบพุทธ ฝรั่งคิดว่าพุทธศาสนาเป็นปรัชญา หลายศาสนาเป็นแค่ปรัชญา แต่พุทธศาสนาไม่ใช่ปรัชญา อย่างวิทยาศาสตร์ยังขึ้นอยู่กับกาลเวลา แต่พุทธศาสนาเป็นสัจธรรมที่ไม่มีเงื่อนไขของกาลเวลา พิสูจน์ได้ตลอดเวลา ปฏิบัติได้ และเมื่อปฏิบัติแล้ว รู้ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งชาวตะวันตกตื่นเต้นกับพุทธศาสนามาก จึงมีการเรียนการสอนพุทธศาสนากันทั่วไป ซึ่งไม่ใช่ศึกษาจะไปเป็นชาวพุทธ แต่ศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวัน ชาวต่างชาติใช้ทุกวิทยาการที่มีอยู่เพื่อพิสูจน์ ยิ่งพิสูจน์ยิ่งปฏิเสธไม่ออก เช่นเมื่อ10 ปีก่อน องค์การอนามัยโลก ศึกษาวิจัยทั่วโลกว่าพัฒนาการของโลกในอนาคตจะเป็นอย่างไร และมีโรคใดบ้าง เพื่อดักปัญหาให้ถูก ปรากฏว่า โรคร้ายแรงที่สุดในปีคศ 2020 ไม่ใช่มะเร็งหรือเอดส์ แต่กลายเป็นโรคเครียด เพราะวิถีชีวิตเปลี่ยนไป ฝรั่งพยายามค้นคว้ายาเพื่อแก้ไข แต่พบว่ายารักษาโรคเครียดได้แค่ชั่วคราว เพราะความเครียดเกิดจากวิถีชีวิตที่สร้างขึ้น ไปไปมามาฝรั่งที่ศึกษาพุทธศาสนา ก็เลยทดลองใช้วิธีการเจริญสติ จนตอนนี้ทางการแพทย์พัฒนาขึ้น คือการบำบัดจิตบนพื้นฐานของการเจริญสติ หรือการบำบัดจิตแก้ไขเรื่องความเครียด ตอนนี้วงการแพทย์ได้ทดลองใช้การเจริญสติเป็นพื้นฐานในการแก้ไขปัญหา พอทดลองด้วยการเจริญสติ ปรากฏว่าสามารถแก้ไขโรคได้ ด้วยเหตุนี้ เขาจึงศึกษาลึกลงไปว่าทำไมแค่การนั่งสมาธิจึงสามารถแก้ไขในสิ่งที่ยาแก้ไขไม่ได้ พบว่าฝึกจิตแล้วเปลี่ยนสมองได้ เปลี่ยนสมองด้วยการบังคับตัวตนให้เป็นไปในสิ่งที่เราต้องการ จิตจึงเป็นสิ่งใหม่สำหรับฝรั่ง แต่ของเราพูดถึงจิตมากว่า 2,500 ปีแล้ว เรารู้ว่าตัวตนดำเนินตามจิต พอฝรั่งมาเจอจิต คือการรับรู้ทางพุทธศาสนา นั่นคือใช้อายตนะไปกระทบกับสิ่งข้างนอก แล้วเราทำปฏิกิริยากับสิ่งเหล่านั้นอย่างไร ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจ หรือมีตัวปัญญามาก ปฏิกิริยาต่อสิ่งนั้นก็ออกมาทางฉลาด แต่ถ้าเราปัญญาน้อย เราก็จะกลายเป็นเหยื่อกับสิ่งที่มากระทบ นี่คือสิ่งที่พุทธศาสนาสอนมานานแล้ว พุทธศาสนาจึงกลายเป็นวิชาพื้นฐานที่ทุกคนต้องเรียน อาตมาเคยถามนักศึกษาที่มาโรงเรียนกับอาตมาด้วยความอยากรู้ ทำไมพวกคุณถึงคลั่งวิชาพุทธศาสนากันมาก เขาตอบว่า วิชานี้ขาดไม่ได้เลย ถ้าขาดวิชานี้ทำอะไรไม่ได้ อย่างฝรั่งที่เรียนวิชาเอกจิตวิทยา บอกว่า ถ้าไม่ได้เรียนพุทธศาสนา เท่ากับไม่รู้เรื่องจิตวิทยา ตอนนี้กลายเป็นว่า นักศึกษาได้เรียนวิชาทางแพทย์ ก็ต้องมาเรียนวิชาพุทธศาสนานี้เป็นพื้นฐานก่อน ถ้าไม่ได้เรียน เท่ากับวิชาอื่นๆที่เรียนอยู่ไม่สมบูรณ์ โรงเรียนรัฐในอเมริกาที่สอนพุทธศาสนา เขาสอนการเจริญสติตั้งแต่ระดับอนุบาล สอนสติสัมปชัญญะ หรือความรู้ตัว สติหรือความจำ คือของฝรั่งไม่ได้บอกว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่ให้ดูสภาพตรงนั้น คือเอาเวทนานุปัสสนามาพัฒนาให้เด็กเรียน หรือถ้าเด็กซน วิธีการสอนก็ให้เด็กล้อมวง ครูตีกลองแล้วบอกว่าถ้าหยุดเมื่อไหร่ ที่เต้นอยู่ท่าไหนก็ต้องหยุดท่านั้น เด็กทุกคนก็เต้น แต่ในขณะเดียวกันหูก็ต้องฟัง แล้วพอหยุดเสียงก็หยุดในท่านั้น นี่คือการฝึกเรื่องรู้ตัว จะเห็นว่าเด็กแต่ละคนได้ยินเสียงไม่เท่ากัน เป็นการฝึกจิตให้เป็นสมาธิ โดยไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการนั่งสมาธิ หลังจากเด็กเข้าเรียนพุทธศาสนาแล้ว มีการสัมภาษณ์พ่อแม่ว่าเด็กเป็นอย่างไรบ้าง พ่อแม่บอกว่า ตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องของศาสนาเลยกลัวไม่อยากให้ลูกเรียน แต่พอลูกได้เรียนแล้ว รู้สึกสุดยอดมาก อย่างตอนที่ทะเลาะกับสามี กลายเป็นลูกที่บอกว่าให้ไปนั่งสมาธิ หรือบางคราวลูกบอกว่าอย่าโกรธ ให้นับหายใจ 1 2 3 แล้วจะหายโกรธ คือกลายเป็นเด็กสอนพ่อแม่ นับว่าพุทธศาสนากับโลกาภิวัตน์เป็นพุทธศาสนาระดับสูง กลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันไปเสียแล้ว การประยุกต์ใช้ชีวิตแนวพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ สังคม การเมือง เทคโนโลยี หากได้ผ่านแนวทางพุทธศาสนาแล้ว เชื่อว่าโลกจะสงบสุขขึ้นหลายเท่า น้อมกราบสาธุในพระธรรมคำสอนเจ้าข้า สาธุ สาธุ สาธุ